กล้องคุณไปไหน สวัสดี EP ที่ 5 ของทริปลาวนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ ผมจะพาทุกคนไปเล่น zipline นะ ที่ภูผาม่าน The Rock View Point นะครับ นี่ ทุกคนเราจะเล่น zipline ที่นี่เลย ทั้งหมดมันจะมีกิจกรรม adventure เนี่ย ที่นี่จะมีหลายๆ หลาย ๆ กิจกรรมนะครับ มีทั้งวัน แบบ 12 ชั่วโมงก็มีแบบ 6 ชั่วโมงก็มีแล้วก็แบบ 2 ชั่วโมง นะครับวันนี้ที่เราจะเล่นก็คือแบบ 2 ชั่วโมงนะครับ zipline ประมาณ 4 เส้น แล้วก็เดินสะพานสลิง แล้วก็บันไดสลิง นะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆในการเล่นทั้งหมด นะครับเดี๋ยวยังไงรอดูนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่พักของเรานะครับ เราอยู่ห้องเบอร์ 1 และเบอร์ 2 นะ เราก็จะเห็นวิวตรงนี้เปิดๆนะครับ ที่นี่มีทั้งหมด 25 ห้องนะสำหรับในส่วนของ ที่เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับ ยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลย นะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวตรงนู้นและเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศด้านนู้นมาให้ดูนะครับ ตายลุย ห้องเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำแบบนี้ นี่ รีวิวที่พักมาในตัวแล้วก็จะมีภูเขาสูงตรงนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้เป็นทางเดินที่เราจะต้องเดินไปที่ ร้านเมื่อคืน <laughs> 100 เมตรไม่ไกลหรอกนะฮะ เนี่ย
ลืมเอาหมวกมา
เห็นไหมสลิงเส้นสุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้เอาหมวกมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันร่วงไม่ต้องใช้หรอก ทุกคนนี่ก็เป็นทางเดินจาก จุดโซนที่เป็นห้องพักนะครับ ไปที่ร้านอาหารแล้วก็ไปตรงที่เขาเล่น zipline กัน นะครับ เขาบอกว่าประมาณ100 เมตรนะ ใช่
น้อยเจ้าข้าวสัตว์
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปตรงนี้นะทุกคน นี่เป็นสลิงน่าจะเป็นเส้นสุดท้ายที่เราจะมาจากฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะมาจากนู่นทุกคน มาถึงตรงนี้นะ100 เมตรจริงจัง หอบเบาๆด้วยนะ
ไปเมตรเมืองลาว
ก็เดินมาถึง viewpoint แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง ยังไม่มีใครเลย zipline เส้นแรกที่เราต้องเล่นเนี่ย สตาร์ทจากนี่นะ ก็นู้นน่ะไปถึงตรงนู้น พอไปถึงตรงนู้นแล้วปุ๊บเราก็จะมีเส้นต่อไป ลงจากตรงนั้นมาตัดเขาเล็กๆตรงกลางนี่เห็นไหม หลังจากนั้นจากเขาเล็กๆนี่ก็ไปตรงนั้น ไปตรงสะพานเห็นไหมเห็นสะพานนั้นตรงนั้นนะ
มันจะเดินต้องเดินตรง
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเดินไต่เชือกขึ้นไปเพื่อที่จะไปตรงไอ้สูงๆนั้นอ่ะ ก่อนที่จะสลิงกลับ
สลิงก็คือเส้นนั้นวิ่งยาวกลับมาเลย
น่าจะกลับอีกสักเส้นสองเส้นนะผมไม่มั่นใจ ก็สูงใช้ได้ดี
พี่ไม่ต้องบอกผม ไปเลย
ไม่ได้
ขอให้โชคดี
คุณต้องออกก่อนผมดิ
แต่นี้ <laughs> ต้องมีงอแงดูแลด้วย
ใช่แต่แม่งสูงจริงนะอยู่เนี่ย
ว้า
ใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ ไง พร้อมยัง
พร้อม หิว
สักครั้งในชีวิตเฮ้ยต้องผ่านดิ บททดสอบนี้ หลังจากที่เห็นวิวที่เราจะเล่นจริงๆแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รอตรงนี้ได้ไหม
ก็สูงใช้ได้นะทุกคนใช้ได้เลยใช้ได้ สำหรับที่ผมมองผมก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น หรือเปล่า <laughs> เอาไหนครับเป็นยังไงบ้างเอสเปรสโซ่ที่ลาว
น้ำตาลสวยมากครับ ดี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 เลย
แต่กาแฟอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยหอมหอมมาก
แต่แค่เราไม่คุ้นกับหน้าตาเอสเปรสโซ่
ใช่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 
ที่นี่
ช็อตน่ารักเชียว
รับได้จากโลเนี่ย
ได้หลาย
<laughs> ได้หลายคือจาก ฝากสตาฟเลยกระเป๋าโดน
เก็บเอา คือสังเกตเอาเขาลายไม่ได้ร้ายของกูเลยจะคิด
กำลังอิ่มๆเลย
อือหือ
ตึงปะ
สิบฮับอายหลายบ่
เอาเลย โอเค
โอเคบ่
ได้
ไอ้ดวงว่านี่ใส่มั่วแล้วเนาะหาได้บ่หาได้บ่
เฮ้ย พร้อมยังนาย
ไม่พร้อมเลย
จะบอกนะว่าเรามีกันแค่นี้นะ <laughs> 3 คน
ไม่พร้อมทันไหม
ไม่ทันแล้วต้องไปแล้วล่ะ
กระเป๋าที่เราคาดไปได้ป่าวพี่
นี่ฝากพี่สตาฟเข้าไป
มีสายเดียวใช่ไหม
มี2สายครับเนี่ยคู่กัน
แล้วแนะนำให้จับ ข้างล่าง
สวัสดีสวัสดีเราจะพร้อมจะไปแล้วนะทุกคน
ไม่เอากล้องไปเนี่ย เห็นใจท่านไหมอ่ะ
พร้อมปล่อยมาเลย
อะไร
เบรกให้เบาๆนะจ๊ะ ตามมาแล้วครับทุกคน <laughs> กล้องคุณไปไหน
เดี๋ยว กล้องไม่กล้ากล้องไม่กล้า เดี๋ยวใจเย็น
ก็ได้ มึงไม่ทำหน้าที่เป็นช่างภาพเลยมึงอะ
โอ้ยเอาตัวเองยังไม่รอดเลย ใจเย็นหัวหน้า
รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างเวงคว้างไหม
มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันจะแบบ เสียวๆนิดนึง มันถ้ามองอะแต่มันเราไม่กล้าถืออุปกรณ์ไงมันเสียว ถืออุปกรณ์แม่งกลัวปล่อยมือ
ตั้ม เรามาทำอะไรกันตรงนี้วะ
ใช่ เรามาทำอะไรกันตรงนี้
ดูดิทุกคน <laughs> มีหน้าที่แค่ต้องไปต่อ เท่านั้นนะครับ แต่มาจากนั้นได้อะผมว่าถือว่าเก่งละจริง
ไม่มันมีสิทธิ์เลือกเหรอ
ๆมึงมาได้แล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนความสูง
เสียวสูง
ผมกลัวแค่เส้นนี้แหละจริงๆ ที่ผมดูรีวิวมาก็เส้นนี้น่ากลัวที่สุดแล้วมั้ง ใช่ไหมมันสูงนะเนาะ
มันสูงจุดออกครับ
หลับ มึงหลับตาทำไมอ่ะ
ไม่หลับ
<laughs> เราต้องไปอีกหนึ่งเส้นไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปเดินสะพานต่อสะพานก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม
ฮะ
แม่นปะ มันน่ากลัวตรงไหนอ่ะ
ฮะ ฮะ
นี่แหละเส้นที่น้องเขากำลังมาเนี่ย แสดงว่าที่บ้านไม่ได้ส่งใครมาเลยส่งเรามาคนเดียว
เสี่ยวอย่างนี้นะ
ไป เงียบแล้วว่ะ มันเริ่มโปรแล้ว <laughs> ตามมาแล้วทุกคน สุดยอด
สถานคอ
<laughs>
ตรงสะพานเหรอ
ตรงศาลาก็ได้
ตรงศาลาเนาะ
เออ เอาตรงที่มันมั่นคงและปลอดภัยดีกว่า
น่าจะปีนขึ้นมาได้เด้อลมแรง
อีกอย่างลมมันแห้งเดี๋ยวทาเบิ้งก่อนพี่ไม่ยากหรอก
ไปมาเลยซุป
มันจะได้ความแบบปีนผานิดนึงนะตั้ม เนี่ย ตั้ม
พี่ผมว่าผมเริ่มชิลแล้วอ่ะ
ไม่
<laughs> มัน
ถ้ามันมีแบบนี้มันเห็นภูเขาแบบนี้มันโอเคแล้วไง
เออ เออ มันรู้สึกว่ามัน
พี่อยากถ่ายอะไรพี่ถ่ายเลยนะ
ถ้าปล่อยขาแล้วมันจะ เป็นอะไรทางนี้ทำไมต้องยกขา
มันจะชนกับตัวนี้ไง
ไม่ถึง ลมมันแรง
เราจะหล่น
ถ้าเราหย่อนขาลงมันแรงมากลมมันแรง
อืม
ถ้าเรายกขึ้น มันดันเรามันจะมาเร็ว
อ๋อ
มันกระสุนแหละมันกระสุนปืนน่ะ
ใช่เหมือนกระสุนปืน
พี่ถ่ายรูป ลุกนะครับ มาเดี๋ยวแก๊งเรา
หนึ่ง สองสาม
แต่เจ้าไปอยู่ทางนู้นเจ้าก็ถ่ายคลิปให้ผมหน่อยเด้อ
เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ตอนย่างเลย
ถ่ายได้ไหม โอ้แสดงว่าสะพานเชือกยุบยับกว่านี้ใช่ไหม
อู้
ข้างใน
ผมมั่นใจใน belt พี่ผมจะจับ belt อย่างเดียว โอ้ยพี่
อะไร
แม่งโยกสะเด็ดสะเดาเลยอ่ะ
เหมือนไม่น่ากลัวนะในรูปอะในรูปมันไม่น่ากลัวหรอก ชื่อจริงๆเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้อง ปีนเขากันต่อนะครับ เป็นไงสนุกไหม สนุกไหม ไม่สนุกไหมถามว่าสนุกเปล่า
มันเริ่มกลัวแล้ว มั่นใจในสาย
พอเราทิ้งน้ำหนักตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันโอเคนะ
มีอะไรกูจับเชือกสาย
เนี่ยคนที่หลอกเรามาชื่ออะไรนะ
ครับ ผมชื่อดวงครับ
จำหน้าไว้นะทุกคน ใครมากับเขาคุณจะโดนเขาหลอก
มาโดนเขาดอกอีกแล้ว
คุณมากับน้องเขาคุณจะโดนเขาหลอกทั้งทางเลยนะ นี่เรามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย พาตัวเองมาลำบากทำไมก็ไม่รู้นะ ตั้ม มึงไม่ชิลเลยนะแล้วมึงบอกมึงไม่อยากมา <laughs> นะทุกคนเรามาถึงสถานีที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกัน
เรามา
5แล้ว5แล้ว
ถึงแล้วค่ะ
เรามา3เส้น zipline แล้วก็มาเดินสะพานนี่ไง นี่ก็5แล้วไง
เราอย่าเพิ่งกลัวกันสิ
ผมจะมาถึงแล้วก็ช่างเถอะ
พี่บอล
ว่า
ขอรูปหนึ่ง
มือถือกูอยู่กับพี่เขาอะ มึงให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้
กล้องก็ได้
360มึงทำไมไม่เอา
ไม่ได้เปลี่ยน
หรือว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
ปีสุดท้าย ปีสุดท้ายที่กำลังจะเปลี่ยน
อ๋อเราเป็นผู้โชคดี ผมเดินไปรอนะลืม แก๊งนั้นเขาทำไมไม่มีเสียงเลยวะ ไง ของจริงอ่ะเขาไม่กลัวกันหรอกอะไรแบบเนี้ย คือมันมีแต่เด็กๆเล่นกันอะแบบเนี้ย <laughs> หนีก่อนนะ <sighs> ตรงนี้เป็นตัวที่เดินยากที่สุดทุกคนเพราะมัน ยอบยับยอบยับอะไรเงี้ย แต่ก็ สุดยอดนะแล้วก็เต็มที่โคตรสนุกมาก ทุกคน เรา มากันใกล้จะถึงจุด top view ที่นี่แล้วนะครับ เหมือนสถานีมันจะไม่เยอะนะทุกคนแต่ว่า มันต้องใช้เวลาแล้วก็อะไรค่อนข้างนานเหมือนกัน กว่าจะมาได้นะครับทุกคน เรามาจากตรงนู้นอ่ะ
นี่คือเชือกสองเส้นนี้
ทุกคนนี่ทำไมเขาใช้เนี่ยภูผาม่านมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ความสูงประมาณเท่าไหร่พันปลายละ พันหาได้ปะ
ความสูงจากหน้าน้ำทะเล
แมน ก็สิสูงเติบไปแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
คุณนะ
พันกว่า
ทุกคนเราขนาดว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็อยู่บนยอดเขานะทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนกันเราถ่ายจากตรงนี้ใช่ไหมตั้ม เราอยู่บนยอดเขานะทุกคน นี่นะทุกคน <laughs> เราไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ ไม่ถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนนั่นก็คือที่พักของเรานะครับเขียวๆตรงนู้นนะแล้วก็ตรงนู้นคือเราสลิงมาเส้นแรกผ่านบริเวณจุดนี้มานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นแล้วล่ะน่าจะต้อง เส้นไปเส้นกลับอย่างเดียวนะครับ ก็สุดยอดครับที่นี่สตาฟบริการดีมากนะทุกคนใครมาเที่ยวก็ อย่าลืมมานะ The Rock View Point คันเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปบริพักอยู่นี่จักบาทนะพันกว่าบาทไหมเนาะ
แม่
พันประมาณ1,200ได้ป่ะ
พันกับ70 บาท
1,070 บาท
แม่
คันเป็นคันนักท่องเที่ยวอยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ800กว่าบาท
แม่ถ้ามาพักอยู่ที่พักนี่ก็800
840เนาะอย่างที่เขามา
ก็จะมาพักที่นี่ก็จะมีส่วนลด
20%ทุกคนประมาณนั้นนะครับ
20% แต่ก็จะมีแค่2 ชั่วโมงนะแต่ไปทั้งวันหรือว่าครึ่งวันก็ไม่มี
ไม่มีส่วนลดให้มีส่วนลดแค่ตรงนี้แต่ส่วนมากคนก็จะเล่นแค่ตรงนี้เนาะ
ใช่
เขาก็ไปมองอื่นต่อมันบอก
แมนแมนส่วนมากก็จะเวลาน้อย
มันก็เหมือนเรามาไม่นานนะแต่มัน2 ชั่วโมงแล้วนะตั้ม
อืม มันไป พูดอะไรไม่ออกพี่
เอามาถึงจุดที่สูงที่สุดของ zipline ลูกนี้แล้วนะครับทุกคนก็ ไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณน้องเขาด้วยนะ น้องอะไรนะ เจ้าชื่อยังนะ น้องดวง แล้วก็ เราสองคน <laughs> โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงต่อ เดี๋ยวเราต้องกลับสลิงอีก2เส้นนะทุกคนแล้วก็เดินป่าอีกเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่จุดนี้แล้วกันเนาะถือว่าเป็นจุด top ที่สุดละจริงๆอ่ะไปกลับอีกเส้นหนึ่งก็เสียวแต่ว่าแบตกล้อง GoPro จะหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ถ่ายดีกว่า เอาไว้ถ้าได้ insert จากกล้องตั้ม อินสตาก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกคนได้ดูใน EP นี้นะครับส่วน EP หน้า เราจะเดินทางทุกคนพาเดินทางไปยังท่าแขกลูปนะ หลักซาว นากายน้ำเทิน แล้วก็ลงเข้าไปที่ท่าแขกสำหรับวันนี้ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้สวัสดีครับ อันนี้จักบาท เงินกีบจักบาท 40,000เอาไว้ไปโรงเรียนนำ จ้า